สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมชาวดินรถบ้านๆนะครับ วันนี้ก็ จะพามาดูรถดัมนะครับ เห็นก็เทดินอยู่แถวๆเลี่ยงเมืองก็เลย แวะดูหน่อยครับ ทีมงานไหนเนาะ วันนี้ก็ขับเจ้าบิ๊กเอ็มสีแดงมานะครับ เจอแล้วเจอแล้ว อู้ เขียวน้องเขียว โอ้ ผู้น้องเขียวไปอย่างไกลเลยอะถอยได้อย่างไกลเลยครับปึ๊บปึ๊บ <laughs> เอียงเลย เอียงเลยน้องเขียว น้องเขียวน้องเขียว <laughs> วู้ สายควันสายควัน เครื่องเท่าไหร่เนาะนี่ มีสติ๊กเกอร์ปอเจริญกิจ มาถึงก็โชว์เลยครับน้องเขียว เล่นท่ายากแล้ว จมฝั่งซ้าย โอ้ดินเปียกๆเลยครับพี่น้อง ใช้คูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง อ๋อฮะ โอ้อันตรายนะนี่เอียงมาฝั่งนี้ด้วยโอ้ อันตรายอันตรายตัวนี้ เอียงมาฝั่งนี้ด้วยที่สำคัญ น่าจะต้องดันดินออกก่อนหรือเปล่าครับนี่ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะทำยังไงครับ คูโบต้ามาแล้ว โอ้คันสีเหลือบ สีเหลือบหรือเปล่า เอาไงครับน้องเขียวของเรา ดินเปียกๆเลยครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ทอซิ่ง อ่าทีมงานตอสิงโตทองครับงานของตอสิงโตทอง มาดูคันนี้กันหน่อยว่าแรงหรือเปล่าอู่ร้านกำนันสุด โอ้ ไปได้เฉย สุดจัด บึ๊บ บึ๊บเลย โอ้ไม่บึ๊บครับ ยังได้อยู่ อ่ะคู่กันเลย คันนี้น่าจะรอดไม่ได้จมนะครับนี่ ไปได้ครับ อู่นายนก ธุรกิจดิน เพราะว่ามันไม่มีที่ยืนเนาะรถไถอ่ะจะไปดันก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นการถอย ดันถอยเทไปเรื่อยๆครับรถไถไม่มีที่ยืนก็ลำบากหน่อย โอ้ได้แล้วได้แล้ว อู้แรงมากเลย อู้เลยอะ สายหอนสายหอน ดินเปียกๆเลยครับนี่ มาแล้วรถรอ รถรอโซนปราสาทครับ ไฮเทคไฮเทค โอ้ จัดไป ยาวๆเลยลูกพี่ อันนี้ สายยุ่นสายยุ่น ไม่จมครับไปเจอรอยคันเมื่อกี้เลยตรงนั้นแน่นดีนะแต่ถ้าลายนี้นี่ จมแน่ๆเลย พระคุณพ่อแม่ รอครับคันนี้รอครับ คันต่อไปจะเป็นคันไหนรอชมครับ ว่าจะรอดูคันต่อไปก็คงจะไม่ได้ดูแล้วพี่น้อง เจอด่านแล้วครับจอดแล้วครับคันหนึ่ง ตั้งกองผ้าป่าแล้ว รถดินก็จอดแล้วครับ คันหนึ่งแล้วนี่ ไม่มีทีมงานมาอีกแล้วจอดกันหมดเลยครับนี่ เจอกองผ้าป่า ก็ คงจะไม่ได้รอดูรถดำอีกครับคงจะต้อง ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับ กลับก่อนครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณนะครับ อย่าลืม กดติดตามชาวดินรถบ้านๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ